สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกผมมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ
นี้นะครับเราจะมา เจาะลึกเรื่องวัฒนธรรมไทยที่เคยเห็นแต่ไม่เคยรู้นะครับผม เราจะไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะครับ ของ ป้าเขานะครับ ไม้5 บาทครับ เอ้ยข้าวเหนียวไม้5 บาทป้า หมูปิ้งไม้5 บาทข้าวเหนียวมี5 บาท10 บาท
เรานี่ชอบเล่นมุก5 บาท10 บาทแล้วครับเนี่ย
ป้าแกใจดีนะครับเล่นมุกป้าแกก็หัวเราะ คนที่นี่ก็ แบบผู้คนที่นี่เขาก็จะใช้ชีวิตกันแบบสบายๆนะครับมาเดินตลาดนะครับผมก็ ตรงนี้นะครับจะมีตลาด จนถึงตอนดึกเลยนะครับตลาดนี้
จุดหนึ่งที่เวลามาเชียงรายต้องมาถึงจุดนี้นะครับเพราะมันสวยมากเลยนะครับก็คืออะไรครับ
คือที่ไหนครับ
คือหอนาฬิกาที่เชียงรายนี่เองครับ
อยู่ไหนครับ
ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย
สำหรับวันนี้พวกผมก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปพวกผมนะครับ ในหัวข้อที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่เคยเห็นแต่ไม่เคยรู้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ